หนักไหมคะ
มันอันนี้ผมว่ามันเบากว่าตัวเนื้อเก่านะ
ใช
อืม
เออ่แต่แต่มัน
แต่อย่างแรกแบบ
แต่ทำจากทำจากฝา
จะทำแห
ฝ่ามือ
ไม่ละค่ะอันนี้ทำแหอวนใช่
อวนครับ ทำจากแหอวน
แต่อย่างแรกขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากๆที่แบบให้เกียรติมางาน พวกเราในวันนี้ค่ะ ก็ยินดีว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ
เออวันนี้เป็นการเปิดตัวเป็นคอลเลคชัน
ใช่ครับ
คอลเลคชันใหม่
ใหม่
ใช่ค่ะ คือวันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เราเริ่มใช้ขยะจากท้องทะเล
อืม
เนาะก่อนหน้านี้เราใช้ขยะที่อยู่บนบกก็คือพวกฝาน้ำพลาสติก พวกช้อนส้อมพลาสติกที่เป็นขยะกำพร้าค่ะแต่ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราใช้ในเรื่องของแหอวนที่อยู่ในทะเล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นคอลเลกชันที่อันนี้มาจากแหรีไซเคิลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อ๋อ
มันก็จะเป็นสีเอ่อค่อนข้างดำหน่อย
ดำอมเขียว
แต่ของ ดำคมเขียวใช่
ครับ
หมายถึงว่าเราเราไปหามาจากชาวประมงตามท้องถิ่นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็เลย ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือเรามีการจับกับ partner ที่เขาก็จะไปเก็บแหเนี่ยแหละที่ที่อยู่ในในในชาวประมง
อืม
ซึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยค่ะ
อืม
คือเราเองอ่ะไม่เคยรู้เลยว่าจริงๆชาวประมงอ่ะเขาใช้แหกันแค่ประมาณ สองสาม เดือน แล้วเขาก็ต้องเปลี่ยนใหม่
อืมอ๋อ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะแหเนี่ยมันเป็นขยะที่มันค่อนข้างเยอะที่ต้องเก็บกลับมาแล้วก็ทำประโยชน์ต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่จริงๆแฟชั่นเป็นเป็นแค่จุดเล็กๆค่ะ
อืม
แรงบันดาลใจที่เรามาจับตรงเนี้ยคืออะไรอะคะทำไมแบบเออ ขยะทะเล
อืม
แรงบันดาลใจจริงๆแล้วอ่ะขอพูดเลยว่าด้วยอาจจะคนใกล้ตัวไปด้วยเนาะมีทั้งพี่สาวและพี่ชอน <laughs> คือเขาก็จะแบบพูดในเรื่องของสิ่งที่เราต้องทำแบบให้เป็นประโยชน์ด้วยไม่ใช่แค่จากแฟชั่นอย่างเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็คุยกันว่าพี่ชอนเองอะค่ะเขาเป็นคนทำในเรื่องของวิดีโอลงคือไปบอกเขาว่าอะไรนะบอกว่าเออพี่อยากให้ไปถ่ายใต้น้ำให้ดูมากเลยว่าแหพวกนี้มันเป็นขยะแล้วมันไปทำร้ายปลาขนาดไหนอะไรเงี้ย
อืม เออ
เขาก็เขาก็เต็มที่มากๆกันในเรื่องของการแบบทำ documentary ขึ้นมาว่าเฮ้ยจริงๆแหกับอวนเนี่ยมันสามารถทำอะไรต่อยอดได้เยอะมากเลยนะคะ
ครับใช่ครับ
อืม
ก็เลยคิดไอเดียเป็น
คือพวก อืม
คอลเลคชันนี้เลย
ใช่จริงๆแรงบันดาลใจมาจากการที่PIPATCHARA เองเราอยากจะสร้างประโยชน์ไม่มากก็น้อยละกันไม่ได้บอกว่าอันนี้เป็นการสร้างประโยชน์แบบใหญ่หลวงเนาะแต่เชื่อว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น
อืม อืม
แล้วก็เป็น another step ที่ดีที่เราสามารถที่จะแบบ ต่อยอดได้
เออ คุณจะมีแบบ support แบบในด้านของแฟชั่นเพื่อสิ่งแวดล้อมของภรรยาไงบ้าง
เออ <laughs> จริงๆออกตัวก่อนว่าผมไม่ได้ถนัดเรื่องแฟชั่นนะครับจริงๆสิ่งที่ถนัดมากที่สุดตลอด
อืม
สี่ห้า ปีที่ทำมาก็คือเราบริษัทของเราทำพวกสารคดีทำโฆษณา ฉะนั้นวิดีโอของแบรนด์PIPATCHARA ทุกตัวมันก็ผ่านกระบวนการที่ คุยกับคุณเพชรมาก่อนแล้วว่าอยากจะนำเสนอแบบนี้เราอยากให้เชิง
อืม
educate คนแบบนี้ แต่ก็ก่อนหน้านี้ครับก็คุยกับคุณเพชรว่าเราเล่นพลาสติกที่เป็น on earth มาละเราอยากเล่นอะไรที่มัน develop มากขึ้นก็เลย ได้ข้อมูลจากตัวพี่สาวอย่างคุณทัพทิมก็คือพี่สาวคุณเพชรเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของแหอวนที่เป็นขยะที่เป็นปัญหานมนาน ก็เลยลอง develop ดูว่าลองเล่าเรื่องแบบนี้ไหมซึ่งตัวฝั่งก็เลยแบ่งเป็นสามขา
อืม
ฝั่ง sustain ก็เป็นพี่สาวเพชรฝั่งดีไซน์ก็เป็นของเพชรนะครับแล้วฝั่งของเรื่องของวิดีโอ present หรือว่า mood tone ก็จะเป็นของผมมันก็เลยสอดประสานด้วยกันเราก็ support เราก็ได้มีเขาเรียกอะไรเราก็ทำในสิ่งที่ถนัดที่ช่วยเหลือเขาได้
อืม เป็นรีไซเคิลแบบว่าเป็น cycle ของแบบธุรกิจครอบครัว
<laughs> ครับแต่ว่าเขาก็เขาก็จะใหญ่หน่อยเราก็ต้องเกรงใจเขานิดนึง
อ่า
อ๋อ
นะ
อ่ะอย่างกางเกงชอนค่ะ
เออ
เป็นเกงผมใช่ไหมครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างอัน
อืม
คือคือผมก็ไม่รู้จะยกยังไงพี่เดี๋ยวผมอาจจะอาจจะ turn ไปให้
แต่เห็นบอกว่าแบบคอลเลคชันนี้มันจะเบากว่าใช่ไหม
ใช่ครับคือจริงๆอ่ะเราจะสังเกตว่าแบรนด์ PIPATCHARA ส่วนใหญ่จะทำคอลเลคชันผู้หญิงออกมาซะเยอะ
อืมอืม
แต่ว่าปลายปลายคอลเลคชันที่แล้วเนี่ยเริ่มมาแต่น้องผู้ชายอะไรเงี้ยครับเยอะขึ้นแล้วตัวผมเองไม่ค่อยได้มีโอกาสได้สวมใส่ของเขา
อืม ค่ะ
แต่เขาก็รู้ว่าผมชอบอะไรวินเทจอะไรเงี้ยเขาก็เลยลอง
อืม
develop ให้ให้กับโปรเจกต์นี้เป็นพิเศษก็เลย
อืม
เขาเลยดีไซน์เป็นเหมือนกางเกงกึ่งกึ่งคาวบอยที่มันจะผ่าหน้าผ่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมว่ามันก็เออผมก็อยากจะเป็น
อ่า
support support supporter เขาอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วไม่ง่ายนะคะ จะให้พี่ฌอห์ณใส่ตัวเนี้ย
ใช่ใช่ก็ฝึกฝึกหลายวันเหมือนกัน
เออ แล้วก็คุยกันนานเหมือนกันนะคะเขาก็บอกว่าอยากให้มันเป็นพี่ฌอห์ณอยู่ แต่เขาก็บอกว่าเขาเป็นคนแบบเขาไม่แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ก็เลยบอกว่าเออก็ต้องลองดูเนาะแบบให้เขา comfortable ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่สุดท้ายก็เอาอยู่เอาอยู่
ใช่ใช่ขอบคุณ
เออ
เออ
ครับ
แล้วคอลเลคชันนี้ผู้ชายมี
ชอบไหมคะพี่จอน
ก็
ของผู้ชายแล้ว
มีค่ะ มีของผู้ชายแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ตื่นเต้นที่อยากจะให้พี่ๆเข้าไปดูนะคะว่าจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันสามารถเป็นได้ทุกคนเลยแหละ
อ่า อืม
แล้วแต่ใครรู้สึก comfortable กับมันอะพี่คิดว่ามันไม่ได้มันเกี่ยวกับความรู้สึกข้างในมากกว่าว่าแบบเอ้ยมันรู้สึกอยากจะใส่มากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เลย มีคอลเลคชันผู้ชายเกิดขึ้นแล้วค่ะในคอลเลคชันนี้คอลเลคชันแรกเลยค่ะ
อืม
ครับ
อย่างการเติบโตของแบรนด์บ้างค่ะตอนนี้มันมันไม่ได้แค่ในไทยแล้วมันต่างต่างประเทศระดับโลกอะไรเขาก็สนใจกันเยอะเลยอืม
ระดับโลก คนดังๆระดับโลกเออใส่หลายคนแล้ว
ตอนนี้มันวางแผนไว้ไงบ้างคะการเติบโต
จริงๆแล้วแพทมองมองเป็นขั้นเป็นตอนไปอ่ะแพทไม่ได้มองแบบว่าภาพกว้างเราต้องไปไหนต่อเนาะแต่แพทก็ดูว่าแบบโปรเจกต์ที่เราอยากจะทำแล้วก็สิ่งที่เราตั้งใจจะทำมาตลอดระยะเวลาสองปีก็คือโปรเจกต์นี้แหละค่ะจริงๆหลายๆคนถามว่าเฮ้ยโปรเจกต์เนี้ยมันมันดูมันดูแบบใหญ่เนาะแต่จริงๆอย่างที่บอกอะค่ะพี่ๆแพทแพทตั้งใจโปรเจกต์เนี้ยมาเป็นสองปีแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องทำโปรเจกต์เนี้ยให้เกิดขึ้นให้ได้เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันเลยเป็นการที่เป็นค่อนข้างแบบ
อืม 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 อืม
step ทีละ step ดีกว่าค่ะไม่ได้แบบไม่ได้แบบว่าโหเราต้องทำอะไรมากเนาะแล้วก็พี่ฌอห์ณเขาก็จะไม่ไหวเอาค่ะถ้าเป็นแบบ
อืม
<laughs> ทำงานอยากขนาดนี้
ใช่ ใช่
เออ
ใช่ค่ะ
แต่พอมีคนดังระดับโลกมาใส่แบรนด์เราความรู้สึกค่ะเอฟเป็นยังไงบ้าง
จริงๆเพชรรู้สึกภูมิใจเนาะเพราะว่าPIPATCHARA เองมันไม่ใช่แค่เพชรคนเดียวอ่ะมันคือแบบ
อืม
community ใหญ่แล้วก็ทุกคนแบบช่วยกันทำงานมากๆเนี่ยค่ะมันไม่ใช่แค่เพชรคนเดียวเพราะฉะนั้นแล้วการที่มีศิลปินระดับโลกและการที่เขาเห็นคุณค่าเรื่องนี้รู้สึกว่ามันเป็นตัวแทนของคนไทยด้วยซ้ำมาว่าเนาะว่าเฮ้ยเราเราถ้าเราทำอะไรร่วมกันสามัคคีกันมันสามารถต่อยอดได้ค่ะ
อืม อืม อ่ะ
ก็
ฝากแบรนด์เลยค่ะ
หลักแบรนด์
ให้คุณสามีช่วยขายไหม
เอ้ยเอาไว้ให้สำหรับช่วยขาย
ได้เลยครับ ครับผมก็ เอ่อขอขอบคุณเอ่อ ทุกคนเลยนะครับคนไทยทุกคนที่สนับสนุนแบรนด์PIPATCHARA มาโดยตลอดนะครับมันเป็นความสุขของเขามากๆความสุขของเขามันก็เป็นความสุขของผมด้วย ทุกการซื้อของคุณหรือการสนับสนุนของคุณมันมีผลต่อการ develop งานต่อๆไปของพวกเรา แล้วมันก็ทำให้เราพยายามเฟ้นเค้นศักยภาพในการที่จะทำอะไรก็ได้ให้แบรนด์ไทยไปอยู่ในสากลโลกให้ได้ต้องขอบคุณตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาครับแล้วก็หวังว่าในปีต่อไปเราก็จะสนับสนุนด้วยกันแล้วก็สำหรับคุณผู้ชายที่สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะ แล้วผมจะใส่ได้ไหมถ้าคนอย่างผมฌอห์ณ จินดาโชติใส่ได้
อืม
ผมเชื่อว่าคุณก็ใส่ได้
คุณใส่ได้
ไงก็ฝากในแบรนด์PIPATCHARAของภรรยาผมด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
คอนเทนต์ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะ
อ๋อ
เราหน่อยเป็นไงบ้างครอบครัวตอนนี้ลงตัวยังไง
ค่ะ
ครอบครัวชีวิตครอบครัวใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคครับ มีความสุขมากๆครับผมว่ามันเป็นมันเป็น balance ที่ดี เราเราชอบทำงานกันทั้งคู่ เอ่อคุณเพชรเขาชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาทำงานสายแฟชั่นตัวผมอาจจะมาทำงานเบื้องหลังมากขึ้นก็ตามแต่เราก็ยังแบบงานของเรายังผสมที่ทำให้เรายังได้อยู่ด้วยกันการจัดสรรเวลายังเรายังทำกันได้ดีมีบ้างครับเวลาน้อยเวลามากอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่ามันสิ่งที่สำคัญคือเราได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมใน attitude ที่ดี
อืม
มันเลยมีแรง movement ให้ให้เราอยากจะ ผ่านพ้นก็เรียกว่าผ่านเจอไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรเราก็จะผ่านมันไปด้วยดีครับ
อย่างทำงานหนักกันทั้งคู่นี่มันจะต้องหา balance จุดตรงกลางตรงกลางกันยังไงบ้างครับต่างคนก็ต่างมีโปรเจกต์มีงานตัวเอง
ยังไงบ้าง
จริงๆเพชรรู้สึกว่ามันเป็นการที่เราบางทีเราต้อง sacrifice แหละว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะอยากทำสิ่งที่เราอยากทำตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเวทแหละว่าเราก็มีงานนะแล้วเราก็แต่งงานแล้วเรามีครอบครัวแล้วเพชรรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญที่ว่าเออเราก็ต้องถามเขาอะอยู่เสมอว่าแบบเขาโอเคไหมในสิ่งที่เราทำอยู่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยเราอยากทำอย่างนี้อย่างเดียวอะเพราะฉะนั้นแล้วมันคือการช่วยเหลือกันแล้วก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำมากกว่าเพราะว่าการแต่งงานแล้วมันก็คือการเป็นคนคนเดียวกันระดับหนึ่งอะเนาะ
อืม
มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งสำคัญคือมันมีความสุขมากกว่าเดิมแล้วแหละค่ะ
ใช่ อืมอืม
เราจะเติมความรักกันยังไงให้มันแบบว่า ให้มันมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าอืมเอ่อคู่เราเป็น
ก็มีกันตีกัน
มีมีตีกันอยู่แล้วมีมีมีอยู่แล้วแต่ว่าผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราพยายามทำอยู่เสมอทุกวันคือการ
บ่อยนะคะ
support ซึ่งกันและกันแม้ว่าสิ่งนั้นน่ะเราจะแฟชั่นมันอาจจะไม่ใช่ทางผมอะแต่ผมก็จะอยู่ในทุกจุดให้มากที่สุดเพื่อเพื่อให้อยู่ใน eye contact เขาเสมอว่าเขารู้สึกอุ่นใจหรืองานอะไรอ่ะผมก็ถ้างานเขามาก่อน เขาต้องการให้ช่วยกันคิดโปรเจกต์อะไรเงี้ยผมก็ให้เขาก่อนแล้วก็งานบริษัทเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าไงลูกทีมผมเขาก็รักเขาอยู่แล้วอ่ะผมก็รู้สึกว่าเรา support เวลาผมไปออกกองถ่ายสารคดีไปเข้าในป่าเงี้ยรู้ว่าเขาเขาไม่ใช่ทางเขาอะแต่เขาก็ willing ที่จะไป เราก็รู้สึกว่ามันไม่มีคำว่าได้เปรียบเสียเปรียบอะมันมีแต่คำว่าไปด้วยกันเสมอการช่วยเหลือกันและกันมันก็เลยทำให้เราไม่ไม่ไม่มีไม่มีคำถามในเชิงลบอะไรต่างๆ
หลายคนตอนนี้ก็ยังยังลุ้นเรื่อง
เบบี
ทายาทเรื่องเบบีอยู่
อ๋อครับเดี๋ยวผมตอบให้ละกัน
อ่า
<laughs> ก็ ก็ เราคุยกันแล้วครับว่าหลังจากโปรเจกต์เหล่านี้ก็จะได้ใช้เวลาที่ไม่ต้องเอางานมาแน่นเหมือนเมื่อก่อนก็น่าจะผมก็จะผมก็จะมีงานหนักๆที่ก็ปลายปีเลยนะครับก็เลยบอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นหมดจากวันพรุ่งนี้ไปจะได้อยู่ด้วยกันเยอะขึ้นได้คุยเรื่องอะไร
อ่า โอ้
ครับ
สตาร์ทพรุ่งนี้เลยเหรอ่ะ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องนอนให้เยอะกว่านี้ก่อนเพราะว่าเมื่อคืนผมก็นอนตีสามตีสี่อะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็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 คุยเรื่องนี้ตลอดครับเหตุผลที่เราแต่งงานเพราะเราก็อยากจะมีครอบครัว
อ่า เออ อืม
แต่ก็ความฝันของแต่ละคนอ่ะก่อนหน้านี้เขาก็มีความฝันไม่ใช่ว่าเราเขาไม่อยู่กับเราแล้วความฝันเขาต้องหยุดเราก็ต้อง support ความฝันกันและกันให้ถึงจุดที่พอใจทั้งสองฝ่ายแล้วก็ลองวางแผนเพราะว่าเรื่องของชีวิตการมีบุคคลที่สามก็ต้องวางแผน
นี่กองเชียร์เขาดาวรอแล้วนะ
อ๋อเหรอครับ
บอกว่าหลังจากนี้กองเชียร์เขาดาวรอแล้วจอน
ครับผมก็จะทำให้พี่ๆเอ่อผู้สื่อข่าวทุกท่านไม่
ไม่ผิดหวัง
ผมก็เนี่ยช่วงนี้ผมก็ออกกำลังกายมากขึ้นวิ่งเยอะขึ้นอะไรครับ
เอาจริงๆตั้งตั้งใจไว้ยังไงคะหมายความว่าใช้ธรรมชาติไปเลยแล้วมีกี่คนอะไรยังไงแผนการสร้างครอบครัวของบ้านเรา
ก็ก็เน้นธรรมชาติใช่ไหม
เน้นธรรมชาติค่ะใช่เน้นเน้นธรรมชาติแต่สิ่งสำคัญก็เลยถึงบอกว่าพี่ก็ไม่ได้อายุน้อยอ่ะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยถึงบอกว่าเราก็ต้องมีการ weight แล้วว่าพี่ตั้งใจมากๆเลยกับคอลเลกชันเนี้ยแต่หลังจากนี้เราก็ต้องให้เวลาคุณสามีมากขึ้นอยู่แล้วค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันให้มันรู้สึกแบบเอ้ย มีความสุขแล้วก็ planning ต่อไปในเรื่องของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้แพทย์อาจจะให้งานเยอะเนาะพี่ฌอห์ณอาจจะให้งานเยอะแต่ตอนนี้พี่รู้สึกว่าหลังจากเนี้ยเราควรที่จะมาโฟกัสในเรื่องของเราเองบ้างอะไร
อืม อืม
เงี้ยค่ะ
กี่คนดีคะ
เอ่อก็ต้องดูเศรษฐกิจด้วย ก็ต้องดูงบประมาณนะครับ
ดูคอลเลคชันนี้ว่าขายได้เยอะแค่ไหน
เป็นยังไง feedback เป็นยังไงหรือว่างานแบบงานใหญ่เข้ามาหาเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออเพราะว่าเพราะว่าเราก็ต้องหาเงินไปด้วยกัน
เนี่ย
แต่ไปเช็คร่างกายที่เรื่อยๆ กับคุณหมอ
คุณหมอเรียบร้อยแล้วพร้อม
ทั้งคู่
ใช่ค่ะก็คุณหมอบอกว่าไม่มีปัญหาเลยค่ะแค่ไม่มีปัญหาคือไม่มีเวลา
ใช่ใช่เขาขอแค่ให้เบรกงานหน่อยแล้วก็อย่าเครียดอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ตั้งใจน่าจะปีนี้เลยไหมหรือว่า
ก็แล้วแต่ฟ้าลิขิตนะครับแล้วเราเราเราก็เราก็ทำเต็มที่ใน
เออ
part ของเราในในสำคัญเราก็ต้องดูทิศทางเศรษฐกิจด้วยว่าเราเราต้องวางแผนเพราะ
สำคัญสุดใช่ไหม
สำคัญสุดครับอะไรเงี้ยก็ก็อยากให้ให้เกิดมาแล้วทุกอย่างมันไปได้ดีไม่ไม่ลำบากอะไรเงี้ย
อ่าโอเคขอบ
เดี๋ยวดูนะ
อ่าล่าสุดอ่า
ไปเลี้ยง
อนุโมทนาบุญกับ
จ้ะ
กับเจนนี่
เจนนี่ใช่ไหมครับเป็นไง
อ๋อครับครับอ่าให้คุณเพชรตอบครับ
เล่าโมเมนต์
อ๋อ
อะไรเงี้ย
นั้นให้ฟังหน่อย
ได้ค่ะอ๋อจริงๆแล้วแพทดีใจมากๆที่แบบได้ไปงานพี่เจนนี่เนาะจริงๆแพทกับพี่เจนนี่รู้จักกันตั้งแต่ปีแรกๆเลยค่ะของPIPATCHARAก็เนี่ยน่าจะเข้าปีที่แปดแล้วค่ะสิ่งสำคัญคือแพทรู้สึกว่าพี่เจนนี่เขาเขามีความมุ่งมั่นอะเขาค่อนข้างรู้ว่าเขาอยากได้อะไรเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้เขาพูดกับแพทตั้งแต่แบบเราไปเจอเขาประมาณสองเดือนที่แล้วอะค่ะเขาก็บอกเพชรพี่จะบวชนะแบบพี่ตั้งใจมากๆเลยแล้วพี่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่พี่แบบมี
อืม อืม อืม
passion หรืออะไรอยากทำกับมันเพชรก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรายินดีมากๆเลยที่จะไป
ครับ
support จริงๆแล้วพี่เจนนี่บอกเพชรมันเช้ามากเลยนะเพราะแบบห้าตีห้าเก้านาทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยแบบไปค้างที่สระบุรีเลยแล้วก็แล้วก็ไปร่วมงานงานบวชของพี่เจนนี่แต่ว่ารู้สึกแบบรู้สึกปิติเอาจริงรู้สึกว่าเขาเขาตั้งใจมากๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบ
อืม อืม
มันน่าจะได้อะไรกลับมาเพชรเชื่อว่าหลังจากเนี้ยเขาน่าจะแบบมีอะไรใหม่ๆหรือว่าความคิดแบบใช่สิ่งที่ดีใหม่ๆอ่ะออกมาเพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะที่จะตัดสินใจแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ารู้สึกรู้สึกปิติแล้วยินดีกับพี่เจนนี่มาก
อืม เจอสิ่งที่ดีอืม ใช่ เขาตั้งใจมากจริง
วันนั้นได้ moment หลายคนแบบเพื่อนหลายคนน้ำตาไหล
ๆอืม
ๆใช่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 
เพชรเป็นไงคะวันนั้น
ใช่ก็น้ำตาไหลอ่ะแบบเพราะว่าพี่เจนนี่เขาเหมือนแบบที่ไปบอกพี่ชอนเพราะพี่ชอนบอกว่าแบบเหมือนพี่เจนนี่บอกเลยว่าให้พี่ชอนมาปลงผมพี่ด้วยนะ
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกอะเกรงใจเพราะว่าเออเราเราก็แบบเราเคยบวชมาเรารู้ว่ามันก็ต้องให้คนใกล้ชิดก่อน
เออ อ่า
เราก็ไปอยู่ท้ายแถวเลยแกก็โบกมือเรียก
อืม
แล้วตอนเราก็ตามธรรมเนียมเนาะครับเวลาคลิปผมเราก็ได้แบบอนุโมทนาบุญแล้วก็ขออโหสิกรรมไม่ว่าจะแบบชาตินี้ชาติไหนอะไรเงี้ยแกก็แค่บอกว่าฝากดูแลเพชรให้ดีแล้วผมก็รู้สึกแบบมัน เขาอวยพรเราเราก็รู้สึกแบบเออเราเห็นความสงบตั้งแต่ตอนยังห่มขาวจนเปลี่ยนเราก็รู้สึกว่าแบบ เออแกตั้งใจแล้วแกผ่องมากแกผ่องแกผ่องมาก
อืมผ่องสวยมาก
อืม
ใน moment นั้น เจนนี่ยังฝากดูแลคนอื่นเราฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เพชรก็ส่งไปหาพี่เจนนี่ส่วนตัวแหละว่าแบบเฮ้ยเพชรขอบคุณมากๆเลยนะพี่เจนแบบได้ยินที่พี่ชอนบอกว่าแบบให้ฝากน้องด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันเป็นเหมือนเหมือนความสัมพันธ์ตั้งแต่แบบเฮ้ยแปดปีแต่มันเป็นแปดปีที่แบบรู้สึกกันพี่เจนนี่ก็ส่งมาว่าแบบเฮ้ยเรารู้อยู่แล้วน้องว่าเรารักกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกดีใจกับเขามากจริงๆอะค่ะรู้สึกดีใจกับเขามากจริงๆค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากค่ะ
คะ
ะอินเสิร์ตนะ
ขอบคุณมาก
ที่เกิดไหนนะคะ
คะ
เดี๋ยวนะคะ
ได้เลยค่ะ